สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี คณะกรรมการตรวจสอบและติดตาม พร้อมด้วยจิตอาสา โครงการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วันที่ 20 ตุลาคม 2564 เวลา 15 นาฬิกา ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี คณะกรรมการตรวจสอบและติดตาม สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง และจิตอาสา โดยการนำของพันตำรวจเอกพีรพล โชติกเสถียร รองผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พันตำรวจเอกวรยุทธ พงษ์ตัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง พันตำรวจโทพัฒพิสิทธิ์ บุญสิงห์ใจ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง นายปรีชา กิจรัตนการ ที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง และชุดชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง แจกถุงยังชีพพร้อมน้ำดื่มให้กับประชาชน ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคลองเกต ณ วัดคลองเกต ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี อีกทั้งได้นำถุงยังชีพมอบให้กับข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง จำนวน 15 นายที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ทั้งนี้ประชาชนรู้สึกปลื้มใจและรู้สึกอุ่นใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นแล้วนายปรีชา กิจรัตนการที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามจังหวัดลพบุรีได้พบปะกับพี่น้องชาวตำบลคลองเกต
ท่านรอง ท่านก็ เป็นคนใกล้ชิด
สนองท่านสูงเนิน
ถ้าหากว่าทุกคน
ผู้สื่อข่าวจังหวัดลพบุรีรายงาน
ได้ยินนามสกุลของท่านว่าโชติกเสถียร ก็จะเป็นคนที่ใกล้ชิดพวกเรามากขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้ก็รวมทั้งท่าน ผู้กำกับของเราก็ใส่ใจ และก็ให้ความสำคัญกับ ทุกๆคน ท่านรอง ซึ่งท่านก็ เป็นคนใกล้ชิดถ้าหากว่าทุกคน ได้ยินนามสกุลของท่านว่าโชติกเสถียรนะก็จะเป็นคนที่ใกล้ชิดพวกเรามากขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้ก็รวมทั้งท่านผู้กำกับของเราก็ใส่ใจ และก็ให้ความสำคัญกับ ทุกๆคน เนื่องจากว่าท่าน มีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ หากว่า พี่น้องทุกท่าน มีความสุขนะครับตำรวจก็จะมีความสุขไปด้วย ในยามที่มีอะไรไม่ค่อยปกติ ใครอาจจะไม่รักตำรวจแต่พวกเราต้องรัก เพราะว่า ต้องมองให้พบ ให้เห็น ถึงเพชรในตม หรือคนที่ปิดทองหลังพระ เราต้องช่วยกันสร้างกำลังใจให้ตำรวจ